สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาสอนวิธีการลบโฆษณานะครับ ที่ติดมากับแอปที่เราดาวน์โหลดนะครับ ไม่ว่าจะเราจะดาวน์โหลดมาจาก Google Chrome เองนะครับ หรือแอปที่เราดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ apk เองก็ตามนะครับ ที่มาจากแหล่งภายนอกเนี่ย เราสามารถที่จะ ลบได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องโหลดแอปอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Google Chrome ครับผม อพอถึงหน้านี้ก็ให้ทุกคนไปที่ขีดสามขีดด้านบนครับ เลือกมาที่การตั้งค่าครับผม เลือกที่ความเป็นส่วนตัวครับ ล้างข้อมูลการท่องเว็บครับผม โอเค พอทุกคนเปิดมาครั้งแรกมันจะอยู่หน้าพื้นฐานนะ ให้ทุกคนมาติ๊กที่ขั้นสูงนะครับ ตรงนี้มันจะบอกประวัติการท่องเว็บของเราที่ใช้ Google Chrome ทั้งหมดนะครับ ประวัติการเข้าชมที่เรียกดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ คุกกี้และเว็บไซต์ ข้อมูลเว็บไซต์นะครับ มันจะบอกหมดเลยนะครับ แล้วก็รูปภาพและไฟล์ในแคชนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะลบอันไหนให้ให้มาติ๊กแล้วกดล้างออกนะครับ มุมล่างนี้นะครับ ใครที่มีโฆษณามาโดยที่เราเนี่ยไม่ได้ไปทำการเชื่อมต่อหรือว่าติดต่อตามปกตินะครับ ซึ่งอาอาจจะมี malware แฝงเข้ามาในโฆษณานะครับ เพราะฉะนั้นการดาวน์โหลดไฟล์จาก apk เนี่ยอยากอยากให้ทุกคนทำการดาวน์โหลดให้กันให้รอบคอบนิดนึงนะครับ ถ้าพบโฆษณานะครับ พบแอปแปลกๆโผล่เข้ามาในเครื่องโดยที่เราไม่ได้ทำการติดตั้งนะครับ โดยปกติเนี่ยให้ทุกคนเข้ามาลบในหน้านี้ได้เลยนะครับ ถ้าทุกคนลบเสร็จแล้วเนี่ยข้อมูลต่างๆอ่ะให้ทุกคน back กลับครับ ข้อมูลต่างๆมันก็จะถูกลบไปนะครับในหน้าแจ้งเตือนมันก็จะไม่มีแบบนี้นะครับ แต่ว่าของช้อปปิ้งเนี่ยคือผมผมผมให้เขาแจ้งเตือนอยู่นะครับ อะไรที่เราไม่ได้แจ้งเตือนหรือว่าทำการเชื่อมต่อเนี่ย เขาจะไม่สามารถส่งให้เราได้ แต่ว่าอะไรที่มันแจ้งเตือนมาเป็นโฆษณามาเนี่ย อยากให้ทุกคนเข้ามาลบกันนะครับ ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริปดีๆครับ ที่จะนำมาเสนอทุกคนนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ